มาทีไรไม่เคยทันสักที X-SERIES 4ประตูสีเทาแลมโบ ไม้หน่อยๆตัวไม้อะครับไอ้เสม มาจากเทียก็ไม่เคยทันจากเทียเลยนะโอ้ยเจ้ากระเบิงบันทีแน่คลิปที่ลงอ่ะ นะขันมันซ่าเพื่อนก็เอาไปก่อนเพราะว่าคนเบิงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นะเข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
แต่ว่าบ่เป็นหยังครับขอแค่ว่าอยากได้รุ่นใดยี่ห้อใด คันนี้ขายไปมืออื่นมือเฮ้ยเสียมก็เอาเขามาใหม่คือเก่า นะเอาเขามาใหม่คือเก่าเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นเหมือนรถออเดอร์เขาไม่เขาไม่เขาออกเขาออกเขาออก นะมาเบิ้งคันใหม่4ประตูสีเทาแลมโบหักอะไรมาใหม่ครับรถปี 2023 เลขไม่ 20,000 กิโลเมตร ล้อแม็กคือเก่าเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนให้บ่ยาก บ่ยากเดี๋ยวเปลี่ยนให้นี่ภายในเดิมๆหน้าจุงหน้าจอเดิมๆโอ้ยเฝ้าเดี๋ยวจะไปใส่แม็กเอายังเอาล้อเวลบ่เอาล้อเวลบ่เอาโรเตียบ่
อ่า ใบพัด เอาใบพัดครับ
ใบพัดเอายางยีราฟบ่
เอาครับ
นะกล้องหลุงกล้องหลัง X-SERIES สีเทาแลมโบ นะ ค่างวดหมื่นนิดนิดหมื่นนิดนิด สตาร์ทให้เบิ้ง
อ่า
ต้องเหยียบคลัตช์ป่ะ
เหยียบเหยียบ
<laughs> บ่ต้องเหยียบ เลขไม่ 21,000 โล
ไม่น้อยหน่อย
ไม่น้อยไม่น้อยรถปีเดียว เดี๋ยวเบิ้งราคากัน 659,000 ไม่ขาย
ขายสักบาท
จะขาย 639,000 ค่างวดผ่อนหมื่นเดียว เครื่อง 1.9 แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ถอด ฟรีดาวค่างวด 10,000 ออกรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทย สนใจคันนี้ทักเข้ามา ไอเสมรถซิ่งจัดให้ ส่งฟรีทั่วไทยเหนืออีสานกลางใต้เฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน กดไลค์กดแชร์ไปวัยรุ่นจ๋า แจ๋ว